สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับรายการ YouTube Channel ทศพรเที่ยวทั่วไทยนะครับ EP นี้นะครับ พอดีว่าผมรู้สึกว่ารถผมอะมันขับไม่เหมือนเดิมนะ แล้วก็รู้สึกว่า มันกินน้ำมันเพิ่มขึ้นนะ อันนี้จากการคาดเดาดูนะ แล้ว ก็เลยเอะใจว่า เฮ้ย เราลองมาถอดกรองอากาศดูดีกว่า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เบื้องต้นเลยนะ สำหรับคนที่ไม่มีความรู้แบบผมเลยนะ ก็สามารถถอดออกมาดูแล้วก็ ดูสภาพมันได้นะทุกคน ก็อันนี้เป็นสภาพกรองอากาศนะครับ ที่ขับไป อยู่ที่ 3,900 กิโลนะทุกคนยังไม่ถึง 3,900 กิโลดีด้วย ถ้า 3,800 กว่าๆถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูสภาพมันนี้ครับทุกคนมันเน่ามากเลยนะ ก็ราคากรองอากาศนะครับ ถ้าเราสั่งจากศูนย์นะ แบบขับไปซื้อศูนย์แถวบ้านนะเขาขายอยู่ที่ 250 บาทนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราสั่งจากพวก Shopee Lazada อะไรเงี้ยจะมีร้านอยู่นะ ขายอยู่ที่ 195 บาท 198 บาท อะไรพวกนี้ทุกคน ก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะ ถ้าตกอันละเกือบ 200 เลยนะทุกคน ปกติอะถ้าตามคู่มืออะ ก็คือว่า ถ้าตามคู่มืออะเขาให้เปลี่ยนทุกๆ น่าจะ 6,000 โลนะ แต่ว่ามันอยู่ที่การใช้งานด้วยไง เนี่ยอย่างที่มันเน่าขนาดนี้เพราะว่าดูคราบน้ำมัน เป็นเพราะว่าผมไปเที่ยวที่ทางฝุ่นด้วยไง ที่ไปถ้ำโมคคะละแล้วก็ไปช่องเย็นนะเขาทำทางกันนะนี่ มันก็สมควรเปลี่ยนแหละทุกคน อ่ะให้ดู ลองโฟกัสอ่ะ ชึบนี่นะ สภาพมันก็เน่าๆหน่อยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆแล้วทุกคน คราบขี้ดินเต็มเลยโอ้ย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เช็ดขอบๆอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมลองเอานิ้วเนี่ยป้ายเข้าไปดูข้างในคอท่อเขาเรียกคออะไรคอดูดอากาศมั้ง มันก็ไม่มีฝุ่นนะ มันก็จะมีอยู่รอบๆอย่างนี้ แล้วก็มีคราบน้ำมันเล็กๆน้อยๆนะทุกคน ก็ปกติอะถ้าใครเปลี่ยนกรองเขาก็จะเปลี่ยนไอ้ตรงนี้กันด้วยใช่ปะออกมาล้างอะไรพวกเนี้ย แต่ผมคงไม่อะเพราะว่ามันยังน้อยอยู่ไงขี้เกียจด้วยไม่ใช่ครับ ก็สำหรับใครที่แบบ ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถเหมือนผมนะ ก็เนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยนะที่เราสามารถถอดออกมาดูได้นะ แล้วก็ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเองก็ได้ครับผม เราก็ไปซื้อกรองมา อันนี้ครับซื้อกรองมานะอันนี้ กรองจากศูนย์นะทุกคนไม่ได้สั่งนะตอนที่สั่งมันยังมาไม่ถึงไงผมเปิดดูก่อนแล้วก็แบบ รู้สึกตกใจมากเลยนะ เพราะว่าเราใช้ไปแค่ 3,800 เองไงมันแล้วมัน ทำไมมันถึงแบบ เปื้อนไวจังก็อยู่ที่เราใช้งานนี่แหละทุกคน ถ้าเราไปลุยทางฝุ่นเยอะมันก็คงเปื้อนเยอะแหละตามสภาพอะนะ ให้ดูก่อน โอเค ก็มันก็ใส่ไปได้เลยนะมันเป็นแค่น็อตอะ นี่ คนไม่มีความรู้แบบผมก็ทำได้ง่ายๆ ตอนแรกอะผมก็จะไปเปลี่ยนตอนรอบสัก แบบไปถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีก็คือประมาณ 5,000 เงี้ยผมก็จะเปลี่ยนตอนนั้นนะแต่ผมเอะใจมันก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่า เราก็ไปขับทางดินมาแล้วก็ ความรู้สึกผมเองนะอันนี้คือเหมือนแบบมันกินน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ก็เลยลองแกะออกมาดูนะทุกคนก็หมั่นเช็คก็ได้ทุกคน เปลี่ยนแล้วก็จะสบายใจขึ้นนะ ก็อันนี้ผมเช็ดไปบ้างแล้วทุกคน เขาบอกว่า เวลาเปลี่ยนก็ดูตรงซีลยางนะมันมีซีลยางอยู่อะถ้ามันหลุดออกมาก็ ต้องเปลี่ยนนะแต่ว่าของผมมันก็ยังไม่หลุดออกมานะ อันนี้ผมไม่ได้ล้างน้ำนะทุกคนก็ปัดๆเอาแล้วก็เช็ดเอานะ อันเนี้ยไอชิ้นเนี้ยเราสามารถถอดไปล้างน้ำก็ได้นะหรือว่า จะปัดๆแบบผมก็ได้เนาะถ้าล้างน้ำเราก็ต้องเป่าให้มันแห้งนะ โอเคครับทุกคนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ คลิปเปลี่ยนกรองอากาศ อย่าลืมหมั่นเช็คกันนะครับทุกคนเพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆก็ มันก็เปลืองเงินแหละเนาะแต่ว่าถ้ามันเปื้อนมากก็สมควรเปลี่ยนตาม ระยะเวลานะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันจะชัด ว่ามันเน่าขนาดไหนผมถึงเปลี่ยนนะ นี่ ดูนะ อันนี้มันเป็น เหมือนคราบน้ำมันเลยนะทุกคนดูเลย อันนี้มันเป็นกองแบบใช้แล้วทิ้งนะทุกคน แล้วก็นี่คือด้านหลัง ด้านหลังมันก็ปกตินะ แต่ว่า ด้านหน้านี่สภาพแย่มาก โอเคทุกคน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันก็ฝากติดตามด้วยทุกคน ถ้าใครต้องการสติกเกอร์ไปแปะรถเล่นก็ทักมาได้นะทุกคน ผมมีแจกอยู่นะ มีอยู่ 2-3 แบบแล้วตอนเนี้ย โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ